แควกแควก
แควกแควก
꽥 꽥
แควกแควก
꽥 꽥.
ลองสิฮะทุกคน ใช่ไหม
어, 어.
เอาล่ะ คุณชาอึนอูไม่น่าเชื่อเลยว่าเก่งมากๆเลยฮะ ล้วงไปสองกล่องตอบถูกทั้งสองกล่องเลย กล่องนี้คุณชาอึนอูฮะ คุณไม่ต้องเอามือล้วงเข้าไปแล้วฮะ คุณฟังเขาใบ้ได้เลยฮะ
네.
แซวเล่นแซวเล่นล้วงซะหน่อย
아,
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเชิญฮะ
어!
จับแล้วมันมีความรู้สึกยังไงฮะคุณชาอึนอู
에?
มันเป็นยังไงฮะ
에?
น้องเหวแล้วเหว
에?
มันเป็นยังไงฮะคุณชาอึนอูอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะ
이게 나와 있는데.
มันเหมือนมีอะไรออกมา
มันมีอะไรเหรอฮะ
어? 코끼리 코?
เป็นช้างหรือเปล่าคะเป็นเหมือนแบบว่าจมูกช้าง
ไม่ใช่ช้าง
어, 야자수?
ถามตรงๆนะเขาจะตอบถูกได้ยังไงอ่ะ
คืออะไรอะคะ
ลองทายดูสิฮะว่ามันคืออะไร
아, 안마기?
อ๋อเป็นเครื่องนวดเหรอคะ
마 사지? 마사지.
เครื่องนวด
คุณเคยเจอเหรอเครื่องนวดแบบนี้คุณเคยเจอเหรอฮะ
몰라요. 처음 봐요.
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
แล้วคุณจะทายว่าอะไรถ้าให้คุณทายคุณทายว่านี่คือ
마사지? 응? 아, 오,
สรุปเขาตอบหรือยังเนี่ย คุณชายดูคุณตอบหรือยังฮะ คุณตอบหรือยังแล้วคุณดึงออกมา
아, 어, 응, 응, 응.
ข้อนี้ไม่ได้แล้วนะข้อนี้ถือว่า
마사지, 마사지, 마사지,
นวดเขาบอกได้ไงนวดนวดเครื่องนวด
เหรอ
마사지.
แต่คุณดึงออกมาก่อนนะ
아, 마사지, 마사지.
นวดเครื่องนวดเครื่องนวด
จริงๆแล้วไม่ใช่เครื่องนวดฮะ อันนี้ก็คือเครื่องดนตรีฮะโว้โว้เย้
어?
คุณเคยเห็นไหมที่เกาหลีเคยเห็นไหมฮะ
찜질 주머니? 약간 그런 여름에 진짜 더울 때 이렇게 촬영할 때 저도 얹거든요. 얼음 넣어서.
คือที่เกาหลีมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือไว้ใช้ตอนหน้าร้อนผมก็ใช้เหมือนกันเวลาไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าร้อนก็จะข้างในมันจะมีน้ำแข็งอยู่แล้วก็เอามาวางไว้บนหัว
อ๋อ อันเนี้ยไม่เย็นฮะอันเนี้ยโคตรร้อนเลย
아,
อันนั้นร้อนเลย
아, no ice?
No ice so hot so hot
아, oh, oh, no.
แต่จะทำให้คุณผ่อนคลาย relax
아, relax, relax.
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าร้านนวดที่ไหนในเมืองไทย ถ้าคุณเจออันนี้ บอกเขาว่าเอามาช่วยประคบให้คุณได้ฮะ
아,
ที่เมืองไทยเรียกว่าลูกประคบ
루파라코.
ใช่ แล้วข้อนี้แฟนๆให้ผ่านไหม แฟนๆคุณให้คะแนนคุณนะผ่านครับ